สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับช่อง MOOMOO RANGERS นะครับวันนี้มาอยู่กับเกม LINE Rangers ID 6วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับตรงกับวันตัดลีก PVP และวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกรานะครับซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาตินะครับ คำขวัญวันเด็กแห่งชาติก็รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนะครับซึ่งเป็น คำขวัญของท่านนายกนะครับ ก็ถ้าเป็นวันเด็กสมัยก่อนนะครับก็ จะมีการจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับตอนผมเป็นเด็กผมก็ชอบนะครับก็รอนะครับวันเด็ก ก็มีการแจกของขวัญแจกอะไรกันนะครับแต่ว่า ทุกวันนี้มันก็ตามยุคสมัยนะครับเพราะว่า ก็ มีปัญหาเรื่องของโรคระบาดไวรัสโควิดนะครับ การใช้ชีวิตแล้วก็การดำรงชีวิตแล้วก็การจัดกิจกรรมต่างๆก็ ลำบากยากมากขึ้นนะครับ บางโรงเรียนก็ยังปิดอยู่นะครับ วันเด็กปีนี้ผมก็ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆนะครับ ก็หวังว่าไวรัสโควิดจะหายไปจากเราเร็วๆนะครับ การใช้ชีวิตหรือว่าการดำรงชีวิตก็จะได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปเปิดกาชาสักหน่อยนะครับ มีเพิ่มโอกาสของ ได้ตัวของรอนแล้วก็เอลลี่นะครับ ซึ่งตัวที่น่าสนใจก็ตัวของเอลลี่นะครับ อยากได้มาคู่กันกับตัวของเอลิสนะครับ ในการตัดเกิดนะครับ skill นี้ครับน่าสนใจมากครับ มีตัวอยู่27ใบนะครับ รูบี้ผมก็จะยังไม่ใช้นะครับตัวรอนก็อยากได้นะครับแต่ว่า การบินผมมีตัวของเซลลี่หิมะนะครับใช้งานอยู่นะครับตัวหนึ่งนะครับ ขอใช้ตัวเปิดนะครับรูบี้ผมจะดองไว้เปิดเจียร์นะครับ ได้เลด แรปเตอร์นะครับก็เซลลี่ไดโนเสาร์นะครับ เป็นตัวเก่านะครับ ไปเก็บมาทำP100ได้นะครับสำหรับตัวเมื่อกี้ ชุด มูลตัวเกลือนะครับมูลนักมายากลนะครับ ถือเป็นตัวเกลือตัวใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ ก็ได้เอลลี่นะครับอยากได้มากครับ โรบินฮูดครับก็ตัวนี้ก็ ในร่างเกตดาวของมูลธนูนะครับหรือมูลดาร์คฮีโร่นะครับก็เป็นตัวกันบินอีกตัวหนึ่งครับ มีให้เราเก็บที่ stage หลักนะครับเป็นร่างเกตดาวนะครับ โอ้เก็บดาวออกรัวๆเลยครับ <laughs> บาวหัวขโมยนะครับตัวนี้ก็ใช้งานกลางๆนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ปั้นแม็กนะครับสำหรับตัวเมื่อกี้ใช้งาน ไม่ค่อยดีครับไม่โหดนะครับ จะมาไหมครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ตัว Ranger ใหม่ของเดือนนี้10 ID ผมยังไม่ได้สัก ID เลยนะครับก็มีเปิดๆไปบ้างนะครับสำหรับกาชาแต่หลักๆจะเปิดด้วยตัวนะครับก็ จบไปครับก็ได้8ดาวมาปิดท้ายแต่ว่าเป็น8ดาวตัวเก่านะครับเป็นมูลเล่าปีนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นานตัว Ranger มันออกมานานแล้วนะครับ เราจะเก็บไว้ย่อยหรือว่า เอาไว้ตีบวกเพื่อรับ5 ruby ก็ได้นะครับสำหรับ Ranger ตัวพวกนี้นะครับ ตัวที่ได้มานะครับ ประมาณนี้นะครับก็ตัว เรียกว่าเซตขยะก็ได้ครับสำหรับตัว Ranger พวกนี้นะครับ สำหรับ ID 6 ก็ถือเป็น ID ที่ ผมชอบมากอีก ID หนึ่งนะครับก็เป็น ID ที่เปิดได้ตัว Ranger ตัวเก่งๆเรื่อยๆนะครับ ตัวล่าสุดที่ผมเปิดได้นะครับก็คือโคนี่สล็อตนะครับซึ่งมาในตู้พิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็เข้ามาในทีมก็ถือว่ายกระดับทีมได้นะครับ ตัวนี้ผมถือว่าเป็นระดับพรีเมียมนะครับมีอยู่ทั้งหมด 4-5 ตัวนะครับในสายตาผมนะครับ ที่เป็นธาตุพิเศษที่ยังสามารถปั้นแม็กได้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่ชอบนะครับบางคนก็อาจจะชอบตัวของเจสสิก้า โฮนิซอสหรือว่าบาวแสงหรือว่าเจมมืดนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่ายังใช้งานดีอยู่นะครับก็คือตัวของ มูลเยลลี่นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่โหดนะครับ เดี๋ยวไปตะลุย VP ไต่ลีกหารูบี้เข้าคลังกันดีกว่านะครับในวันไต่ลีกก็เพื่อรักษาลีกของเรานะครับ ID นี้ก็น่าจะจบประมาณลีกเพชร1นะครับ ได้โคนี่สล็อตมาถือว่าช่วยทีมได้เยอะนะครับก็มีตั้งรับดีขึ้นมานะครับ เกมเล่นเองก็ถือว่าเล่นง่ายขึ้นครับ ก็ถือว่าประคองตัวในลีกได้นะครับสำหรับ ID นี้ก็จบลีกเพชร1ทุกสัปดาห์ก็160 รูบี้ครับ ก็สะสมรูบี้นะครับ คนไทย ID นี้ผมจะไม่ตีนะครับ ขอลองคู่ไอชินละกับเบนิมารุดูนะครับ แล้วก็มีตัวของไอ้บอสแสงนะครับ ตัวโยมิครับแล้วก็บาวแสงนะครับก็ถือว่าเป็น ID ที่โหดอยู่นะครับสำหรับ ID นี้ ไปครับ จะไหวไหมนะครับลองดูครับ ตัวของนักสือผมก็มองว่าเป็นตัวที่โหดอยู่นะครับ เขาลงน้ำแข็งแล้วนะครับ ผมจะชอบกด auto ในการเริ่มลีก เริ่ม PP นะครับ ก็ถ้า ขีปนาวุธชาร์จใจจะเตรียมผมก็จะปิด auto ออกนะครับก็จะเล่นด้วยนิ้วนะครับ ได้ตัวใหม่ๆเข้ามาตัวที่โหดๆเข้ามามันก็เล่นง่ายขึ้นนะครับก็เล่นสนุกขึ้นนะครับ เนี่ยครับเกมเมื่อเสก เป็นรูปปั้นหินนี่โหดมากนะครับ แล้วก็ได้สล็อตเข้าทีมเข้ามานี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ นะครับ เขาระดับ L80 เลยนะครับ ตัว Ranger โคโลโบรอบที่แล้วผมเปิด 10 ID ผมไม่ได้สักตัวเลยนะครับในรอบของ ไอ้คนไฟลุกนะครับ <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้ว เป็นโคโลโบ น่าจะเป็นโคโลโบเซตเดียวนะครับที่ผมเปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ตามมากนะครับก็เปิดไม่ได้ผมก็ใช้ตัวเปิดนะครับก็เปิดประคองไปครับแต่ว่าไม่ได้ เพราะว่าผมต้องการมาเปิดไอ้ตู้นี้แหละครับธาตุพิเศษ ไอ้นี่นะครับ ที่เป็นตู้พิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมก็อาศัยว่าดองตั๋ว อันนี้น่าจะคนไทยนะครับก็ดองตั๋วไว้เยอะนะครับก็มาเปิด ก็มีผิดหวังสมหวังนะครับสำหรับตู้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รอบที่แล้วนะครับ ขอลองกับทีมนี้นะครับก็มีสล็อตเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีตัวของติกินะครับติกิแม็กนะครับ ขอลองดูครับ ปล่อยตัวไปนะครับ แล้วก็กด auto นะครับคูณ2ไปครับ ติกิก็ถือว่าเป็นตัว reset skill ที่ดีนะครับแต่ว่า เป็นธาตุพิเศษมันก็จะปั้น หากบม่วงปั้นยากหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวใหม่ๆมาส่วนมากเพื่อนๆก็จะเลือกปั้นตัวใหม่ๆนะครับตัวเก่าๆก็ ปิดไม่ออกนะครับเมื่อกี้นะครับปิด auto ไม่ออกนะครับ <laughs> auto โอ้ยอมตะนะครับเพราะว่าเขาแช่ไปแล้วนะครับ โอ้ทีมนี้ถือว่าโหดมากครับ จะไหวไหมครับ เพราะว่าดาวินชีเขานี่ก๊อป โหดมากครับ เอาเยลลี่ทั้งสล็อตทั้งเยลลี่ไปนะครับดูท่าแล้วก็เขาก็มีไอ้สล็อตด้วยนะครับ ขอ พัดก่อนนะครับดูจะไหวไหมครับแต่ว่า ทีมเราก็เริ่มทำลายกลุ่มได้นะครับแช่นะครับ ขีปนาวุธตามนะครับเปลี่ยงนี่ครับ <laughs> ลงกลุ่มไปเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ ทำลายกลุ่มได้นะครับ เมื่อกี้ถ้ายื้อไปนานๆทีมเราก็มีโอกาสที่จะยื้อได้นะครับเพราะว่า ไอ้ทีมเราเริ่มทำลายกลุ่มได้นะครับก่อนที่ผมจะพัดนะครับ แต่ว่า ถ้าโอกาสเสี่ยงมากก็ขอพัดก่อนนะครับสำหรับ สำหรับ PP นะครับ ไม่งั้นเรามีโอกาสพลิกแพ้ได้นะครับ ขอดูเกียร์นะครับเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกตึงนะครับ นี่ครับ สล็อตเขานะครับก็ เซตจันทานะครับ เพียงแต่ ช่องกลางกับช่องสุดท้ายถ้าได้ครบเซตมานี่จะโหดมากนะครับเกียร์เซตจันทานะครับสำหรับสายไหวพริบนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะครับเกียร์ก็ดีนะครับ เกียร์กี่ดาวเยอะครับ คนไทยนะครับ มีตัวบิน2ตัวแล้วก็บาวแสงแม็กนะครับแล้วก็ลูเดียสนะครับเอลซ่าครับ ไอ มิโลดัตนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นตัวที่โหดอยู่นะครับสำหรับดัตนะครับ ถึง nerf ไปแค่ไหนก็ยัง โหดในสายตาผมนะครับ ไปครับ ไอดีนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับสร้างมาตอนโคโลโบ7บาทนะครับก็ได้ตัวของดัตแล้วก็คิง และตัวของอลิซาเบธนะครับตัวได้มา3ตัวครับ ตอนสร้างไอดีใหม่เลยนะครับ แต่ว่าผมใช้แค่คิงกับดัตนะครับตอนสร้างใหม่ๆเพราะว่า ตัวของอลิซาเบธไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับ ถือว่าช่วยทีมได้เยอะนะครับตอนสร้างไอดีมาใหม่ เพราะว่าได้คู่โหดมาเลยนะครับ อมตะนะครับ บาวแสงก็ถือว่าเป็นตัวที่ถึกมากนะครับ เพียงแต่ เขาจะโดน skill ง่ายไปหน่อยครับ ถ้ามีหลบ skill เพิ่มขึ้นมาสักหน่อยนะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวที่มหาโหดเลยนะครับ แต่พอโดน skill ง่ายก็ โดนก๊อปมั่งโดนยิง stun พวก stun พวกนี้นะครับโดนง่ายนะครับบางทีก็ ยืนทื่อไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เหมือนชื่อคนไทยเลยนะครับ <laughs> คนไทยไหมเนี่ย พิเชษน่าจะคนไทยนะครับ พอดีเป็นธงไม่รู้ว่าธง ไอ้ต่างชาตินะครับไม่ได้ดูนะครับน่าจะเป็นชื่อของคนไทยนะครับพิเชษนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไปตีนะครับแต่ว่า บางจังหวะผมก็ไม่ได้อ่านชื่อนะครับ ส่วนมากจะดูเป็นธงนะครับโหทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่โหดนะครับ ก็คู่พี่น้องสุดโหดนะครับชินจังกับฮิมาวารินะครับ ตัวเอลซ่า เอลลิสนะครับ แล้วก็ติกิแม็กครับ โยมิครับสล็อตนะครับดัตครับ ถือว่าโหดนะครับ ขอลองดูนะครับ จะไหวไหมนะครับ เพิ่มแร่ทีละ 1,000 หน่วยนะครับสำหรับคู่พี่น้องมหาโหดนะครับ <laughs> ก็เสียดายนะครับ10 ID ผมเปิดไม่ได้ฮิมาวาริสัก ID เลยนะครับตอนนั้น ก็ได้แค่ชินจังนะครับ ชินจัง2 ID นะครับ แล้วก็ตัวของคาซามะคุงแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัว อะไรนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้มา3ตัวนะครับ3 ID ใช่ไหม ทุ่มหนักมากเลยนะครับโดยเฉพาะ ID หลักนะครับตอนนั้นตอน ที่โคลโบชินจังมานะครับ ผม ID หลักผมไม่ได้สักตัวเลยนะครับ แต่ว่าไปเปิดไม่ถึงนะครับเปิดไม่ถึง 2,100 รูบี้นะครับ ก็เลยไม่ได้การันตีนะครับ หลังจากนั้นมาผมก็เลยเริ่มดองรูบี้นะครับสำหรับ ID หลัก ก็เลยเน้นเกียร์ไปเลยครับเพราะว่าเปิดไม่ได้ตัวเพิ่มแร่ คู่นั้นนะครับก็เล่นยากครับ พอไม่มีเกียร์ลดแร่เยอะนะครับ ก็สู้ได้นะครับสำหรับ ID นี้ก็ เดี๋ยวต้องขอเข้าไปดูเกียร์เขานะครับเพราะว่าเหมือนกับจะไม่ค่อยตึงมือเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดูเหมือนทีมเขาน่าจะโหดนะครับแต่ว่า ต้องไปดูเกียร์เขาสักหน่อยครับ โอ้เกียร์เขาก็ถือว่าดีนะครับ นะครับ มีชุดพละด้วยนะครับ ก็ถือว่าเกียร์เขาก็ไม่ขี้เหร่นะครับแต่ว่า พอเล่นแล้วมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ครับ ไปครับ ไทยนะครับ มีตัวบินนะครับเป็นหมีบินนะครับ บาวบินนะครับ <laughs> ก็เป็นเซตของคริสต์มาสนะครับเซตล่าสุด ขอลองดูนะครับ ตาสุดท้ายนะครับ ไปเลยครับนัดสือเป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับก็มีบัฟวิ่งนะครับ เป็นตัว Ranger ที่ผมมองว่าเท่หล่อเท่นะครับแล้วก็ยิ้มแบบ โดนใจนะครับ แล้วก็พอถัดมาโคลโบของไอ้คนไฟลุกใช่ไหมครับ ผมก็เลยไม่เปิดนะครับเพราะว่าผมมองว่าตำแหน่งมันทับกันกับ ไอ้ตัวของนาสือนะครับเพราะว่าเป็น Ranger ธาตุไฟเหมือนกันนะครับสายพลังธาตุไฟผมก็เลยไม่ค่อยตามล่าครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าสู้ได้นะครับยกระดับมากเลยนะครับได้สล็อตเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวของมูลเยลี่นะครับผมยังมองว่าเป็นตัวโหดนะครับ ซึ่งไอดีหลักผมไม่ได้นะครับ นี่ครับ ถือว่าชนะแบบไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ ถ้า มีเวลาดันลีกก็น่าจะจบประมาณลีก Master ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นครับ ก็เล่นวันละรอบนะครับ บางวันก็ทำแก้ภารกิจนะครับ โอเกียร์เขาก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเกียร์เขา ชิโนบุนะครับบางไอดีผมก็ถอดออกนะครับ ผมมองว่าหลังๆมาช่วยทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หมีบาวครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทุกไอดีผมเปิดไม่ได้ครับ ก็เล่น5ตานะครับชนะไป5ตานะครับ ก็น่าจะจบลีกเพชร1ได้สบายๆนะครับสำหรับไอดีนี้ก็ได้รอรับ160รูบี้เข้าคลังนะครับ ก็รอให้มันครบ 7,000 รูบี้นะครับผมจะเอาไว้ไปสุ่มถล่มเปิดเกียร์รอบเดียวเลยนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วก็ เปิดเกียร์คริสต์มาสไปน่าจะประมาณ1,000 กว่ารูบี้นะครับ สรุปนะครับพอได้ตัวของโคนี่สล็อตเข้าทีมนะครับเกมเล่นเองก็ช่วยเล่นง่ายขึ้นนะครับลื่นขึ้นแล้วก็เกมตั้งรับก็ชนะเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งพอได้มาจับคู่กับเกมเมือดหรือว่ามูลชุดเยลลี่นะครับ เพราะว่าเป็น Ranger สายแร่เหนือนะครับก็ชิงแร่นะครับ พอได้มาอยู่ด้วยกันก็ทีมก็ เล่นง่ายขึ้นครับซึ่ง2ตัวนี้ ID หลักผมยังตามล่าอยู่นะครับ ยังเปิดไม่ได้นะครับ ผมมองว่า3ตัวนี้ก็ยังเป็นระดับต้นๆนะครับสำหรับธาตุพิเศษที่ยังปั้นแม็กได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเกียร์แสงนะครับที่ผมมองว่ายังโหดอยู่นะครับ ส่วนบาวแสงผมก็ให้ลองลงไปจากเซตนี้นะครับ ก็สำหรับคลิป PVP ตัดลีกนะครับในรอบของวันเด็กผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีผู้เล่นในเกม LINE Rangers ยังไม่เยอะนะครับ สามารถ add มาเป็นเพื่อนเพื่อส่งคะแนนแต้ม F กับ ID ผมได้นะครับผมมีทั้งหมด10 ID เดี๋ยวผมทิ้ง ID ไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่อง MOOMOO RANGERS เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีครับ